ที่จังหวัดนครสวรรค์เขามีแกงนอกหม้อ ร้านคุณแดงร้านนี้ครับ
เดี๋ยวแกงนอกหม้อมันจะเป็นแกงได้ยังไง
ได้รับการคัดเลือกให้เป็นอาหารถิ่นของ จังหวัดนครสวรรค์เลยนะจะบอกให้
มันเป็นชื่อแกงจำได้ละ
ก็นี่ไงแกงนอกหม้อไง
มันเป็นชื่อนะพี่ไม่ได้เอามาแกงนอกหม้อนะ
เอาก็แกงนอกหม้อไง
<laughs>
คุณรัชนีเนี่ยเห็นไหมไม่รู้เรื่องก็จะเถียงอีกแล้ว
แน่
เอาเดี๋ยวฟังเรื่องราวคอยดูคอยดูคุณแดงเนี่ยแกเปิดมา30 ปี
ค่ะ
นะแกงนอกหม้อมานานกว่า25 ปีแล้ว
อืม
แล้วแกก็บอกว่าเนี่ยเป็นต้นตำรับ
อืม
ใครมาชิมนะรับรองจะติดใจ
เหรอ
นี่ดูเครื่องแกงแกซะก่อน
เออ
แกงนอกหม้อตั้งแต่จำความได้ก็กินมาแต่เด็กนะครับมันจะมีเฉพาะงานบุญงานแต่งงานบวชอย่างงานใหญ่ๆนะ
อืม อืม
รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ
เหรอ
มีกลิ่นของเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศลาบนะแล้วก็มีความมันของกะทิ
อืม ค่ะ
เห็นไหมล่ะนี่แกงนอกหม้อเห็นหรือเปล่า
<chuckles>
แกไม่ได้ใช้หม้อ
วันนั้นเขาเรียกหม้อเหมือนกัน
แกใช้อะไรวะ
ก็หม้อเหมือนกันแหละ
อันนี้ไม่ใช่หม้อ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
หม้อด้าม
ไม่ใช่หม้อ มันเป็นภาชนะมีด้าม
เออ <laughs> แต่ว่าหน้าตาถ้าไม่มีน้ำนะจะเหมือนลาบเลยเนาะ
ครับผม
อืม
ก็แปลกดีนะท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่าทำขายมา30
เออ
กว่าปีแล้วนะ
อืม โอ้กินกับเส้นเหรอคะหมี่กรอบ
ขายราคา80 บาทว่างั้นนะ
โอ้ค่ะ
ขายกินกับเส้นแบบนี้เส้นอะไรเนี่ยครับอันนี้เป็นเส้นร้อน
เป็นหมี่กรอบ
นะครับ
เหรอ
เส้นห้อนบ่
เส้นห่อนทอดบ่
เส้นเอ๊ะเดี๋ยวนะ
กินกับข้าวก็ได้
เนี่ยครับอยู่ที่นครสวรรค์
ค่ะ
นะฮะ
โอ้กินอย่างนี้นะคะอ๋อแกงนอกหม้อ คืออย่างนี้ดิฉันเคยเห็นชื่อแกงเนี้ยตอนที่ทางรู้สึกจะเป็นวทหรือเปล่าที่เขาคัดเลือก
ครับ อืม อืม
เมนูที่หายไป
อ่า
ของแต่ละถิ่นนะคะเขากลัวมันจะหายไปค่ะเขาก็เลยเอามารวบรวมไว้นะเมนูที่หายไปของปู่ย่าตายายของเราก็รวบรวมมาแต่ละจังหวัดนะคะ
อ่า อืม อ่า
แล้วก็มีแกงนอกหม้อของนครสวรรค์ด้วยและเพิ่งจะเห็นตัวจริงวันนี้เองค่ะว่าแกงนอกหม้อแกงที่หายไปเมนูที่หายไปของนครสวรรค์มาตามเจอที่นี่
ครับ
เนอะ
อันนี้เครื่องเทศนี่ก็
ค่ะ เหมือนน้ำพริกเผาเลยเนาะ
แปลกๆเนาะ คล้ายๆน้ำพริกเผาแต่ว่ามันบอกเป็นแกบอกว่ามันเป็นเครื่องลาบ
เดี๋ยวต้องไปกินเนาะ อ๋อที่คลุกกันมาแล้ว
นี่ นะครับเห็นไหมครับ
เหมือนลาบแหละ
ว่าตกลงนอกหม้อไหมฮะ
ก็คือเขาจะทำให้สุกก่อนคั่วเหมือนลาบอะค่ะให้สุกก่อน
คั่ ว
คั่วให้สุกใส่เครื่องเทศเข้าไปแล้วก็เติม
เหมือนลาบคั่วเนาะ
ค่ะพอสุกแล้วทีนี้ก็เติมน้ำทีหลังก็เลยกลายเป็นแกง เอาถ้าเราแหมมันคนละสูตรเนาะถ้าเราทำลาบแล้วเติมน้ำก็เหมือนแกงเหมือนกัน
นี่ไงเขาคั่ วแล้วก็มาใส่น้ำทีหลังแบบนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
แกงนอกหม้อ
อ่ะเขาก็เรียกว่าแกงนอกหม้อก็แล้วกันนะฮะ
จ้า
ก็ไม่รู้ทำไมเรียกแกงนอกหม้อ
ไปฟังดูไหม
ก็เอาว่าเป็นชื่อเขาก็แล้วกัน นะ
ไปฟังดูไหม
อาหารประเภทเนี้ยส่วนมากจะไม่มีขาย
อืม
จะได้กินกันก็ต่อเมื่อ งานใหญ่งานโตที นะเขาจะมาทำรวมๆกัน อย่างที่ผมบอกอ่ะคือปีใหม่วันสงกรานต์อย่างเนี้ย เขาก็จะมาทำรวมกันสมัยก่อนโบราณเนี่ยใต้ถุนบ้านมันเยอะใช่ไหมล่ะใต้ถุนบ้านที่ว่างๆเขาก็จะมาทำรวมกันคนโน้นทำอย่างคนนี้ทำอย่างแล้วก็เอามาคั่วรวมกัน
แต่เราโตมาเราก็เห็นแล้วว่าแกงนอกหม้อเป็นของนครสวรรค์
เห็นเขาทำอย่างนั้น <laughs> เห็นเขาทำอย่างนั้นแล้วผมพอดีผมมาเปิดร้านอาหารผมก็นึกถึงได้อ๋อ ไม่มีใครขายเราก็นำมาทำ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมส่วนรสชาติเขาบอกว่าออกจะเปรี้ยวๆหวานๆ
อ
นะครับว่าอย่างนั้นนะ
ื มแหมต้องลองกิน
แต่เรายังไม่เคยชิมเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวแวะไป
ตอนนี้ก็หิวแล้วครับ